เลยนะยินดีต้อนรับเนี่ยเข้าสู่ร้านชอช้างนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะบอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยมาจากลีโอเนี่ยและแน่นอนมาพร้อมกับในส่วนของโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะหนึ่งขวดในราคา หนึ่งร้อย บาทท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถยกมือเนี่ยสั่งกันได้เลยค่ะ รวมไปถึงซึ่งบอกได้เลยว่าเนี่ยวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้ด้วยเนี่ยวันนี้ค่ะเนี่ยไหนไหนไหน มีใครที่ สั่งลีโอ ถึงหนึ่งลังบ้างไหมเอ่ย
ลองดูว่าลองดูว่าจะถึงหรือเปล่า
ใครที่สั่งลีโอครบหนึ่งลังเดินมารับเสื้อด้านหน้าได้เลยค่ะแจกเลยค่ะเออมาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เออต้องครบหนึ่งลังนะคะ ต้องครบหนึ่งลังนะ มาเลยค่ะเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ อ่าเนี่ย มาเลยค่ะมีอีกไหมเอ่ยมีไหมคะ มีใครสั่งลีโอครบหนึ่งลังบ้างนะ อ่า นะคะหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วมาหน้าเวทีให้ไวที่สุดค่ะมีไหมเอ่ยเราแจกไปในส่วนของหมวกนะคะจากทางลีโอค่ะ อ่า มาเลยค่ะหยิบบัตรประชาชนมาด้วยนะคะขอสามท่านค่ะ ขอสามท่าน ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่าถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวเราคู่หนึ่งเนี่ยอ่ะแจกไปเลยค่ะมีอีกไหมเอ่ย มีใครเกิดวันนี้บ้างไหมคะ ใครเกิดวันนี้มาด้านหน้าเวทีเลยค่ะเนี่ย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมาเลยค่ะยกมือมาได้เลยนะคะ มีไหมคะยกมือขึ้นมาได้เลย เราจะเริ่มเปลี่ยนเกมแล้วนะคะ นับหนึ่งค่ะ เออนะคะ วันนี้ค่ะเกิดวันนี้ เออเอาคุณพี่คุณพี่อย่าเพิ่งซีเรียสขนาดนั้นนะหนูตกใจค่ะคุณพี่
หน้าเวทีเนี่ยมีคนเกิดอยู่โต๊ะนึงอ่ะ
อ่ามาด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ หยิบบัตรประชาชนมาด้วยใบขับขี่ก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะหนึ่งท่านแล้วค่ะมีอีกไหมเอ่ย ยกมือมาด้านหน้าได้เลยค่ะ อ่าด้านหลังคือยกมือจะสั่งลีโอใช่ไหมคะคุณพี่ มาด้านหน้าได้เลยนะคะมาด้านหน้าได้เลยนะคะสิบเจ็ดใบค่ะมีใครมากกว่าสิบเจ็ดใบไหมคะ ด้านนู้นสิบเจ็ดแล้วค่ะคุณพี่ ยี่สิบหกใบค่ะ มีใครให้มากกว่ายี่สิบหกใบไหมคะ ด้วยนะ สองค่ะ สลับวันกันนะคะ เนี่ยรางวัลแจกของรางวัลกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวขอ กล่องจับรางวัลสักนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอกล่องจับรางวัลสักนิดหนึ่งไหนมีโต๊ะไหนยังไม่ได้เขียนบ้างไหมคะ คุณน้ำฟ้าค่ะ
น้องบอกจะมาลุ้นทองได้การน้ำร้อนนะ
อ่า อยู่ข้างหลังเลยค่ะ ต้องอยู่รอนะ ยกมือขึ้นมานิดหนึ่ง คุณเกี้ยวคุณเกี้ยวอยู่ด้านไหนคะ บอกได้เลยนะว่าเรามีของรางวัลค่ะอยู่ไหมคะ
เปิดสุดแล้วไอ้ไอ้สีม่วงนี่แม่งแก้
ลงท้ายด้วย สอง
เย้ย
คุณ
พี่บอยพี่
เพชรรีค่ะ เบอร์ลงลงท้ายด้วยเก้าแปดแปดเจ็ดค่ะ คุณชลัญญาอยู่ไหมเอ่ย เรียนเชิญเลยค่ะ สี่ค่ะ บอกบอกเลยนะว่าขี้เมาแค่ไหนนะคะคุณพี่อ่านะคะเรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ ศูนย์แปดแปดค่ะ คุณพัชราภาค่ะ คุณ เจ็ดสองค่ะ ปอนอยู่ด้านไหนคะ เลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คุณ วรีรัตน์ค่ะเบอร์ลงท้ายด้วยแปดสามสามห้าค่ะอยู่ด้านไหนเอ่ย รับลีโอยกลังไปเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ คุณ อลงกรค่ะเบอร์ลงท้ายด้วยห้าเจ็ดหกแปดค่ะ คุณอลงกรอยู่ด้านไหนเอ่ยมาค่ะคุณเพชรนภาค่ะเบอร์ลงท้ายด้วยเจ็ดสองเก้าเจ็ดค่ะ อ่าที่เซิร์ฟเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะคะนะคะเอาเรียนเชิญเลยคุณ ประคองค่ะเบอร์ลงท้ายด้วย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้ของรางวัลเดี๋ยวรอลุ้นค่ะ เรามี
สวัสดีวัยรุ่นสแกงามด้วยนะครับวันนี้ใครหน้าตาดียังไม่มีคู่ชูมือหน่อยนะ
เอาใครยังไม่เมารีบดับเหล้าเข้าไปเยอะ เดี๋ยวคืนนี้ตั้มพาเพลง
คู่เดียวเหรอ
จัดเดียวมาเอาให้น้ำท่วมแบบคนไทยเลยนะ
ไอ้เหี้ยก็กลับไม่ได้ หรือใครโสดจีบได้แหกปากดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ เป็นโสดแบบไร้สาระ ดีครับแม่ ดีกว่ามีคู่แต่ไร้สถานะนะครับอ่ะ มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวชนแก้วกับเพื่อนหน่อยนะ หมดแก้ว เห็นมากับผัวเขาก็ใช่ครับพี่ One two three four ทักทายน้องโคโยตี้สี่ตัวสองบาทด้วยนะฮะ แบงค์ร้อยแบงค์ยี่มีสามารถใส่เกงในได้เลยนะครับ เฮ้ยดีเจเอ็มซีก็ใส่ได้นะ ไม่มีตังค์กูทนได้
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าไม่มีใจกูจะไม่ทนนะ พี่ไหวแล้ว สูงแค่ไหน เหนือหัวเลยไหม หัวชื่อทีมมา ด้านหน้าถ่ายกันเต็มเต็มเลยมั้งเนี่ย
All you have to do is stay. All you have to do is stay. All you have to do is.
กูเหรอกูพูดกูไปเลย อ่า
ภาพกลับนะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเว้ยชอช้างเองนะ
ไหนอยู่ไหน
อ่า
อยู่ไหน นี
เนี่ยเนี่ย่
ยังไม่เมาแดกให้หมดลังด้วยนะคืนนี้
อันนี้ชื่อจริงชื่อสุพิตาชื่อเล่นชื่อฟอสมินนะฮะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่
ฟอสมินฟอสมิน
บอสมิน
ครับผมอยู่อินเดียคอน
เขาตามตัวอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
นะ ทุกคนนะทุกคนนะเป็นพยานนะครับผมให้ดีเจตั้มจับนะครับ
เออทุกสายตาหันมาหน้าเวทีด้วยฮะ
โอเคครับเขย่าเขย่าหน่อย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 
อ่าไอ้สลากไม่ใช่ไฮโลพี่
เอาประกาศเลยครับประกาศเลย ประกาศเลยฮะ
คุณล่าคุณล่า คุณล่าแก้วเช้าครับผ
ไอ้มึงใช้มึงหรือเปล่า เอาบัตรประชาชนมายืนยันด้วย
คนไทยป่ะฮะคนไทยป่ะฮะ คนไทยไหมฮะขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับผม
คุณล่า
คุณล่าโอ้แต่คนนี้ไม่สัญจรคนนี้เคยเห็นหน้าอยู่
อ้าว
นี่ไงอ้าว ไม่ใช่คนไม่ใช่คนไทยนะครับ
คนที่ไหนแล้วพี่
เป็นคนทุกที่ครับ
ไม่น่าใช่คนเลยนะ
ครับผมเนาะเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านนะยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวให้
โอเคโอเค
ให้ใครมอบให้ดี เออก็ขอแสดงความยินดีกับคุณล่าด้วยนะครับที่ได้รางวัลในปีนี้ไปนะอาจจะไม่มากไม่มายนะฮะแต่ว่าเราทำด้วยใจเราให้ด้วยใจนะฮะปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีชอช้างนะครับผมนะเราอยู่กันมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับผมในวันนี้ก็ในนามในนามร้านชอช้างนะครับผมนะผมแจ็คนะครับเจ้าของร้านแล้วก็เจ๊ใหม่นะขอขอบพระคุณลูกค้าที่ยืนหยัดต่อสู้กันมาตลอดนะครับผมนะวันนี้เรา มาในปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับขอบพระคุณนะขอเสียงตบมือให้ร้านชอช้างดังๆหน่อยครับผม ก่อนจะมอบรางวัลนะขอเสียงตบมือดังๆกว่านี้หน่อยไม่ชอบใจเลยอ่ะยังดังไม่พอนะ ครับผมวันนี้ขอบคุณนะขอบคุณทุกโต๊ะขอบคุณทุกโต๊ะวันนี้รางวัลที่หนึ่งเป็นของน้องล่านะครับของเป็นของคุณล่านะดีใจด้วยนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย มา อ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงนะ ไม่ต้องเสียใจนะทุกคนที่ไม่ได้รางวัลนะชอช้างมอบรางวัลให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมนะลาหน่อยครับผม ช่วงนี้ไม่เป็นการเสียเวลาสนุกกับดีเจตั้มต่อได้เลยครับมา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 
สายบันเทิง